มาดูการอัปเดตกันนะคะ มีบอส EX ฟาร์มเพชรได้จริงปะเนี่ย ประกาศการอัปเดตล่วงหน้าวันที่ 22 ตุลาคม เกม CookieRun คุกกี้ศึกคุกกี้บุกหอคอยนะคะ ตัวละครเข้าใหม่ นี่คุกกี้ artifact และอุปกรณ์นะคะ เปิดตัวคุกกี้โรสเบคอน Dragon Breeder คุกกี้โรสเบคอนเป็น fighter ธาตุลม สาย magic นี่ท่าโจมตี อะไรก็ไม่รู้ ปัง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 การโจมตีพื้นฐานยิงเกล็ดมังกรด้วยพลังถุงมือ แห่งลมสูงสุด 4 ครั้ง แบบนี้ การโจมตีชาร์จ โจมตีด้วยการยิงเกล็ดมังกรจำนวนมากไล่ตามเป้าหมาย อุ้ยเลิศอยู่นะ ความคล้ายวินส์พลากัสมาแล้วพี่ ความคล้ายวินส์พลากัสมาแล้วนะ skill พิเศษ มังกรตัวน้อยจะสร้างพื้นที่โจมตีศัตรู นี่ชาร์จยิงศัตรูวินส์พลากัสเบอร์แบบเบอร์ราคาถูกไหม <laughs> วินส์พลากัสแบบประหยัดชั้นประหยัด ถ้าไม่ตายผสานพลังกับมังกรตัวน้อยเพื่อปล่อยลมแห่งมังกร และเข้าสู่สถานะผู้ฝึกไฟแรงเพื่อเสริมแกร่งการโจมตีพื้นฐาน นี่ แบบนี้ โอเค การเพิ่ม artifact ใหม่ การ support อันอบอุ่น โอเค การเพิ่มถุงมือแห่งสายลมก็คือ ทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับตัวโรสเบคอนจะเข้ามา การสุ่ม เพิ่มการสุ่มต่อไปนี้ คุกกี้โรสเบคอนเข้ามาแล้วก็ artifact เข้ามา ศูนย์ผลิตอาวุธคืออะไรอะเพิ่มอาวุธเข้ามา การฝึกคุกกี้เพิ่ม mission กิจกรรมใหม่อุ้ยมีกิจกรรมใหม่เด้อคุกกี้รสเบคอนคุกกี้รสซาลาเปนโยแล้วก็คุกกี้รสหมากฝรั่ง mission กิจกรรมจะเข้ามานะคะ การสำรวจมีการสำรวจเข้ามาใหม่ ประชันกิลแก้ไขปัญหาที่ทำให้ได้รับคะแนนเมื่อปราบ monster นางฟ้าป๊อปคอร์นคาราเมลแคนดี้มีหมีเหลืองที่ปาร์ตี้ลูกโป่งปังๆ โอเค เป็นการแก้ไข bug แล้วก็เพื่อการแข่งขันที่จะยุติธรรมจะได้ปรับเวอร์ชันการแก้ไขปัญหาเกิดขึ้น โหมด raid เพิ่มกิจกรรม point พร2เท่าว้าว22ถึง11 พฤศจิกายนนี้ได้คะแนน 2 เท่านะทุกคน โหมดกิจกรรม เพิ่ม challenge บอสสุด extreme มี challenge บอสเข้ามาใหม่ เพิ่ม mission คุกกี้1ชนิด ที่ยุทธการป้องกันหุยมี mission คุกกี้ขึ้นมาใหม่อีกหนึ่งอัน กิจกรรมเพิ่มกิจกรรมใหม่ก็คือกิจกรรมเช็คชื่ออ่ะมาละ โบนัสสุ่มคุกกี้โรสเบคอนมาละ กิจกรรม เรื่องราวคุกกี้อ่ะกิจกรรมบูธสำรวจ ไม่คิดจะแก้ว้ายมีการแก้คุณแม่ แก้ไข mission บางส่วนตามสายลมแห่งมังกร ผลิตหรืออัปเกรดสิ่งประดิษฐ์โหมดการผจญภัย2ครั้งเลเวลสิ่งประดิษฐ์โหมดการผจญภัยรวมเลเวล2ครั้ง ฮะ ลมหายใจมังกร7ผลิตอัปเกรดสิ่งประดิษฐ์ฮะ ฮะ ฮะ แล้วไม่แก้อันนี้ล่ะ ทำไมไม่แก้วินพารากัสล่ะ คนมันไม่มีวินพารากัสมันจะทำภารกิจยังไงมันทำภารกิจไม่ได้ทำไมพี่ไม่แก้ให้หนู ทำไมพี่ไม่แก้ภารกิจที่มันไม่มีวินพารากัสล่ะ พี่จะไปแก้ทำไมอ่ะเอา ผลิตอุปกรณ์นั้นน่ะมันผลิตได้อยู่แล้วปะ อันที่มันจะต้องแก้จริงๆน่ะ มันต้องแก้วินพารากัสคนไม่มีวินพารากัสมันทำภารกิจไม่ได้พี่จะแก้ทำไมอย่างนี้นะพี่จะแก้ทำไม หนูถามแค่นี้ พี่จะแก้ทำไม เฮ้ย นอยว่ะ confirm เซตล่าเซตนักล่าละเหลือเอ้ยการ์ดแนวทางการอัพ พี่ มันจะเอาอย่างนี้จริงๆหรือ พี่มันจะเอาอย่างนี้กับเราจริงๆหรือ แล้วทำไมอันที่เขาต้องแก้เขาไม่แก้ล่ะ แล้วคนที่ไม่มีวินพารากัสล่ะ <laughs> ที่แก้ quest อันนั้นพอคนมันไปครับ ขึ้นเวลสูงๆแล้วมัน อัพเกิด ยาก พี่ แล้วคะแนนวินพารากัสคนมันทำไม่ได้ล่ะ ทำไมเขาไม่แก้อันนั้นล่ะว่าให้มันเป็นอย่างอื่นออกมาล่ะ คนไม่ได้วินพารากัสมันทำคะแนนวินพารากัสไม่ได้อ่ะ คือคุณไม่คิดจะแก้ตรงนี้จริงๆหรือ ทำไมน่ะ เศร้าอ่ะ แล้วมันหมายความว่าอะไรรู้ปะ ถ้ามันไม่แก้กิจกรรมตรงนั้นอ่ะนั่นหมายความว่า หนูไม่มีสิทธิ์ได้350เหรียญตรงนี้เลย350เหรียญตรงนี้คือหนูไม่มีสิทธิ์ได้เลยเว้ย มันจะไม่ได้เลยเว้ย ตั้ง2ภารกิจปะ ภารกิจไหนบ้างที่ไม่ได้อ่ะ เนี่ย2ภารกิจอ่ะ350อันนี้1อันน่ะ แต่อันนี้มันเป็นแค่ skill ไม่มีผลหรอกมั้งเป็นแค่อีโมจิแต่ถ้าได้มันก็ดีปะล่ะ เนี่ย ทำไมมาทำกันอย่างนี้น่ะ ทำไมน่ะ ไม่เข้าใจน่ะ ใช่ครับนี่แหละคือสิ่งที่หลายๆคนบ่น ยินดีด้วยคุณเข้าถึงเกม <laughs> ด่าเกมหมาแล้ว มันหายไปเลยนะพี่มันหมายความว่าแบบที่เขาอัปเดตมาพอเขาไม่แก้ตรงนี้ให้เราอ่ะ นั่นหมายความว่าหนูอ่ะหมดสิทธิ์ได้370เหรียญ จากภารกิจอันนี้เรียบร้อยแล้วอ่ะ หนูหมดสิทธิ์ได้ไปแล้ว370เหรียญอ่ะ เออ แล้วก็370บวก390เหรียญเนี่ยหนูหมดสิทธิ์ที่จะได้แล้วอ่ะ390เหรียญอ่ะหนูไม่มีสิทธิ์ที่จะได้แล้วอ่ะแล้วหนูก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะได้อีโมจิอันนี้ด้วยอ่ะ คือหนูหมดสิทธิ์เลยอ่ะ นี่ใช่ครับนี่แหละคือสิ่งที่หลายๆคนบ่นกัน แล้วแบบคนที่มันไม่มีแบบหนูคือยังไงอ่ะ หนูไม่มีสิทธิ์ได้แม้แต่การันตีเลยเหรออย่างเงี้ยคือบังคับเติมอย่างเดียวเพื่อได้วินพารากัสเลยเหรออย่างเงี้ย คือหนูหมดสิทธิ์เลยใช่ไหมที่จะได้วินพารากัสการันตีสักดาวหนึ่งมาเล่นน่ะ คนต่างชาติพูดคือแรงกว่านี้นะนอกจากแจกแค่ quest ละ20ชิ้นแล้วถ้าดวงไม่ได้คือข้ามตู้แบบผิดหวังจริงพี่ คือหมดสิทธิ์เลยอ่ะเราไม่มีสิทธิ์ได้เล่นวินพารากัสเลยถ้าเราไม่เติมอ่ะ อย่างน้อยคุณต้องให้สักหนึ่งดาวมาให้เราไหมอ่ะ เอ้ย แล้วก็คือต้องมาเล่นโรสเบคอน ซึ่งโรสเบคอนอ่ะมี skill คล้ายๆวินพารากัสเลยนะ คล้ายๆอยู่นะ ถ้ารวมพลังอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยที่เราไปดูกันอ่ะเมื่อกี้ ถ้ารวมพลังถ้าแบบว่าอะไรอ่ะถ้ารวมพลังถ้าอะไรอย่างเงี้ยมันจะคล้ายๆวินพารากัสอยู่แต่เป็นวินพารากัสในราคาประหยัดอะ <laughs> พี่ skill ของน้องอ่ะ skill ของน้องอ่ะมันก็พอถูถ่ายได้อยู่อ่ะ มันก็พอถูถ่ายเหมือนเราได้เล่นวินพารากัสอ่ะแต่มันไม่ใช่ทั้งหมดเนี่ย skill โจมตี ก็ไม่เท่าไหร่ skill โจมตีนี่คือทั่วไปเนาะ แต่เนี่ย skill พิเศษเห็นปะมันจะมีความคล้ายๆวินพารากัสที่ว่ามันให้เป็นวงอ่ะปุ้มเนี่ย ให้เป็นวงใหญ่ๆมาหนึ่งวงอ่ะ เอออันนี้ก็แอบคล้ายอยู่แต่ ulti อ่ะ ulti ก็มีความคล้ายวินพารากัสอยู่อ่ะ ที่ว่าเหมือนเป็นท่าชาร์จยิงของวินพารากัสอ่ะ เนี่ย ulti กับท่า skill อ่ะมันก็เป็นวินพารากัสราคาประหยัดอ่ะ ที่คุณเข้าถึงได้อ่ะ มันเป็นวินพารากัสในราคาประหยัดที่คุณเข้าถึงได้แต่มันไม่ใช่ทั้งหมดของวินพารากัสอ่ะ ถ้าเราอยากได้วินส์พาราการเราต้องทำยังไงล่ะ ทำอะไรไม่ได้เลย นอกจากเติม เติมหนึ่งเดียวเจ้าค่ะ เติมเท่านั้น everything หรือเจ้าค่ะ มันไม่ออกเลยนะเจ้าค่ะ นอยอะ ทำไมเข้าใจร้ายจัง <laughs> ทำไมเข้าใจร้ายกับผู้เล่นใหม่จังเลยอะ พี่โจน